มันตลกมากตอนที่พี่พูดแล้วก็ได้ที่หนึ่งของประเทศไทยตอนอายุประมาณ สิบสี่ สิบห้าอ่ามีพี่ดูสัญญาเป็นกรรมการด้วยอันนี้อยากเล่ามากเลยบางคนที่เป็นแฟนๆครับผมจะจำเรื่องนี้ได้นะคือพี่อะท่องนะท่อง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 โอเคฉันจะพูดสิ่งนี้แหละเรื่องการปราบปรามทุจริตในประเทศไทยเพื่อเทิดไทยองค์ราชันในตามหัวข้อเขาเนี่ยนะ
โอ้ อืม อืม อ่ะ
เราก็ท่องไปทั้งคืนแล้วเราก็นอนแค่สองชั่วโมงอะไรเงี้ยเราก็ไปแต่เราก็พูดเลยจำได้เลยพี่จับฉลากมาพี่พูดคนสุดท้ายโหเราก็นั่งท่องอยู่กับตายอะว่าแบบโหฉันจะท่องให้ได้พอเสร็จแล้วเนี่ยผมขึ้นไปพูดนะทุกคนด้วยความง่วงไงนอนมาแค่สองชั่วโมงในน้ำมีปลาในนามีข้าวถ้าเราอยากจะ
อืม
ลืมบท ไอ้นี่เรื่องจริงคือลืมบทลืมกลางคันเลย
อืม
ลืมลืมแบบสนิทเลยนะแบบแล้วในใจนะโทษนะครับชิบหายแบบแล้วหน้าแบบอึ้งมากแล้วแล้วแล้วคนดูก็แบบ
เริ่มอึ้ง
เออมึงรู้ไหมพี่ทำไงคอยพูดเรื่องความทุจริตเออคุณพ่อคุณคุณตาคุณตาของเราคุณตาของเราเป็นคนซื่อสัตย์มากเราเรารักคุณตามากอ่าคุณตาของเรา ทุกคนรู้ไหมครับคุณตาผมเนี่ยเป็นตำรวจแล้วก็เป็นตำรวจที่ซื่อสัตย์สุจริตมากน้ำตาก็คลอเพราะอะไรครับชิบชิบลืมบทลืมบทน้ำตาคลอน้ำตาคลอไม่ไม่ไม่โทษกูสวยแล้วแบบน้ำตาน้ำตาคลอแบบ
ลืมบท ลืมบทน้ำตาคลอไม่ได้คิดถึง เออ
แล้วก็เล่าเรื่องคุณตา
เออ เออ
คุณตาผมนะครับเป็นตำรวจน้ำที่ซื่อสัตย์สุจริตมากสุดท้ายแล้วโดนไล่ยิงแต่ไม่เสียชีวิตนะถูกย้ายไปอยู่ภาคใต้เพราะว่าเป็นคนที่ตรวจสอบพาสปอร์ตแล้วพบว่าในองค์กรในสมัยนั้นนะเขาชอบโกงกันเยอะคุณตานอกจากจะไม่โกงแล้วนะยังไปเปิดเผยแล้วก็ไปจับคนโกงที่อยู่ในสำนักงานตำรวจ้ทำให้ไปขัดขากับผู้ใหญ่แล้วโดนไล่ยิงแล้วก็ย้ายไปเป็นตำรวจน้ำที่ภาคใต้เล่าเล่าไปกับน้ำตาคลอแล้วก็คิดถึงคุณตาด้วยอีกใจก็ลืมบทเอาเดินสวัสดีครับลงไปอาทิตย์หน้าเสร็จก็ต้องไปเรียนรอดออีกครูที่มาบอกว่าขุนเขาทำไมเธอซ้อมมาแบบนึงแล้วเธอพูดอีกแบบนึงอะไรเงี้ยครูแบบผิดหวังมากเลยเออครับครับขอโทษครับครูอาทิตย์หน้าผลออกมาได้ที่หนึ่งครับชนะทุกคนเลยพี่ดูเนี่ยเขามาเป็นกรรมการแล้วเขาก็ขึ้นมาแล้วเขาก็บอกว่ารู้ไหมว่าทำไมน้องถึงได้ชนะเลิศได้ที่หนึ่งพี่ดูบอกว่าเพราะคุณเป็นคนเดียวที่พูดแล้วไม่เหมือนหุ่นยนต์
อืม อ่า โอ พูดจากใจ
พูดจากใจเตรียมอย่างไรแต่สุดท้ายพูดจากใจสำคัญสุดทีนี้เนี่ยเวลาที่เราจะขายอะไรเนี่ยอยากให้เราเนี่ยนะครับเลือกเส้นทางของเราเลยว่าเราต้องเตรียมขนาดไหนเราจะรู้เองแต่สุดท้ายไม่ว่าจะเตรียมน้อยจะเตรียมมากอยากให้พูดจากใจเสมอแล้วคนคนนั้นจะสัมผัสได้เลยว่าเราคือมนุษย์ที่คอนเน็กกับเขาคือมนุษย์เนี่ยเหมือนกับห่วงโซ่เราเคยเห็นโซ่ไหมโซ่เนี่ยนะครับเวลามันเชื่อมกันเนี่ยมันเชื่อมกันเพราะมีรูโหว่นะถ้าโซ่เนี่ยไม่มีรูโหว่เนี่ยมันจะเชื่อมกันไม่ได้เพราะว่ามันจะไม่มีจุดที่จะสามารถเกี่ยวกันได้รูโหว่ในโซ่เป็นฉันใดรูโหว่ในหัวใจของพวกเราก็เป็นฉันนั้น
อืม อืม